ควรจะทำมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่
ตั้งแต่คุณเศรษฐาแล้วเพราะรู้อยู่ว่าประเทศไทยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
มันเจอแน่ช่วงฝุ่น
เจอแน่ๆฮะ
อ่า
เนี่ยมันเจอแน่ๆ
เอาเชื่อสิ
แล้วเนี่ยมามาเจอ
แล้วเจอหนัก
มาเจออากาศเย็นที่มันมันครอบเข้าไปอีกอะโอ้โห
แล้วจะมาโทษนะว่า
หนัก
มัน
แหมฉันเพิ่งมาโทษไม่ได้นะเพราะว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมาจะสองปีแล้ว
เออ อ่า อ่าใช่
ใช่ฮะ
คือมันเสียโอกาสไง
อืม
ถ้าจะมองในมุมของอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะนายกเนี่ยนะหนึ่งเขาต้องการให้คนต่างชาติมาท่องเที่ยวใช่ไหม
ครับ
ถูกฮะ
ประเทศไทยปีนี้
โอ้โหเสร็จ
หนาวกว่าทุกปี
อ่ะแล้วจะมาไหมเนี่ย
เสด็จเลยฮะ
ใช่ไหมครับแล้วก็คนไทยทุกวันนี้นะครับอยากสัมผัสอากาศเย็น
ฝุ่น เออ
เย็นได้นิดเดียวปรากฏว่ามีฝุ่นเข้ามา
เนี่ยจะไปเชียงใหม่ในตอนนี้สตันแล้ว
เออ
อ่าใช่
ใช่เป็นเป็นลมฝุ่นนะพี่หนักกว่า
โอ้โห
ใช่
โอ้โห
เดิมนะ
ใช่ใช่เอาไงอ่ะ
จะมากรุงเทพเนี่ยเมืองท่องเที่ยวติดอันดับโลกเนี่ย
เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเออ
ก็ฝุ่นอีก
ฝุ่นอีกอันเนี้ย
ใช่
อ๋อ
รายได้ตกนะ
ฮะ
ลงใต้ได้อย่างเดียว
ทุกวันนี้เห็นไหมเมื่อก่อนเนี่ย
รายได้ตกไม่พอโดนด่าด้วย
เมื่อก่อนนี่เมืองเชียงใหม่เห็นป่ะมีฝุ่นปั๊บรถดับเพลิงฉีดโอ้ย
ครับ ไปแล้ว
ไม่ไม่แล้วเขาเลิกเลิกฉีดแล้วแต่ฝุ่นอย่างนั้น
ดับเพลิงฉีดน้ำ เขาด่าดิ
อืม
เออ
เขาด่าเขาด่าว่า
ตอนนี้จะทำฝนแล้วจะทำฝนแล้วจะทำฝนเทียมแล้ว อ่าไม่เป็นไรต้องรอให้คุณทักษิณเป็นคนสั่งนะฮะไหนนะมันถึงจะคึกคักยิ่งกว่านี้
คุณทักษิณเป็นใคร
ฮะคุณทักษิณเป็นพ่อนายกฮะ เอาโอเคอ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่า น่าเครียดน่ากังวล
อยากอยากให้รัฐบาลซื้อสุขภาพเออแค่นั้นแหละ
เออมันต้องทำระยะมันต้องเริ่มทำมันต้องทำโอเคปีที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าหยวนน่ะยังไม่ได้ทำอ่ะแต่ว่าต้องเริ่มทำแล้วตอนนี้
ตอนนี้ต้องเอาแล้ว
อ่
ต้องทำเต็มที่แล้วอ่ะ
ครับ
า
นะก็ให้กำลังใจนะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็หยิกนิดสะกิดหน่อยเนี่ยก็เพื่อให้กระตุ้นให้เกิดการทำงาน
ครับ
นะครับไม่ได้คิดเป็นอื่นใด